สนามบินแทบแตก อิงฟ้าน้ำตาคลอ แฟนต้อนรับกลับบ้านอย่างอบอุ่น เตรียมพาควีนมิสแกรนด์อินเตอร์เที่ยวทั่วไทย เรียกว่าทำเอาสนามบินสุวรรณภูมิแทบแตกเลยทีเดียวค่ะ เมื่อแฟนๆนางงามรวมตัวกันต้อนรับการกลับมาประเทศไทยของควีนอิซาเบลล่ามิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมด้วยรองทั้ง เก้า ตำแหน่ง และอิงฟ้าวราหะ รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลปี สองพันยี่สิบสอง กลับบ้านที่ประเทศไทยค่ะ และหลังจากที่กองประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน แจ้งกำหนดการเดินทางมาประเทศไทยของเหล่าควีนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสายการบินไทยเที่ยวบินที่ ที จี สี่สามสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที แฟนคลับอิงฟ้าวราหะ และแฟนนางงามแห่มารอรับบริเวณจุดนัดพบประตู สอง อาคารผู้โดยสารขาเข้า สนามบินสุวรรณภูมิ ตั้งแต่ช่วงเที่ยง พร้อมป้ายไฟโปสเตอร์ ดอกไม้ รวมทั้งทีม มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ได้เตรียมพวงมาลัยมาต้อนรับ ซึ่งบรรยากาศในสนามบินก็คึกคักมากๆค่ะและเมื่อเหล่าควีนปรากฏตัวเสียงกรี๊ดกระหึ่มสนามบิน แฟนคลับกรูต้อนรับทีม มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล งานนี้แฟนคลับนางงามแฟนคลับอิงฟ้าจากทุกด้อมหอบกำลังใจมาทั้งพวงมาลัยแบงค์ ดอกไม้ตุ๊กตา มาให้พร้อมถ่ายรูปเป็นภาพที่ระลึกด้วยค่ะ และนอกจากนี้อิสเบลล่าเผยว่าภาพแรกที่เห็นผู้คนมารอรับคือว้าวมากตกใจ พูดไม่ออกยิ่งกว่าฝัน รู้สึกดีใจที่ได้เดินทางมาประเทศไทย ไม่คิดว่าแฟนนางงามจะให้การต้อนรับพวกเขามากมายขนาดนี้ หลังจากนี้จะอยู่ปฏิบัติภารกิจร่วมกับองค์กร Miss Grand International อย่างเต็มที่ และฉันขอให้อิงฟ้าพาไปกินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ อยากกินมาก ขอบคุณคนไทย ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณค่ะไทยแลนด์ และนอกจากนี้อิงฟ้าก็ยังได้เผยว่าทำเอาน้ำตาคลอเลยค่ะ ดีใจมาก แต่ก็ตกใจมากเช่นกัน ไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับมาหาพี่ฟ้าเยอะมากขนาดนี้ ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ฟ้านะคะ ฟ้าทำดีที่สุดแล้วสำหรับการประกวดครั้งนี้ ขอบคุณบอสณวัฒน์ที่ดูแลทุกคนเป็นอย่างดี หลังจากนี้พวกเราจะมีงานที่เชียงใหม่ สระบุรี และคอนเสิร์ตเดือนธันวาคมทั้งเดือน แล้วก็โปรแกรมพี่ฟ้าจะพาเพื่อนๆเที่ยวเมืองไทยค่ะ และผู้สื่อข่าวยังได้ถามว่ามาถึงแผ่นดินแม่แล้ว พี่ฟ้าอยากกินอะไรเป็นมื้อแรก ซึ่งพี่ฟ้าก็ตอบว่าอยากกินส้มตำค่ะ สำหรับ Miss Grand International ทั้ง สิบ คนจะอยู่ปฏิบัติภารกิจต่างๆ ร่วมกับองค์กร Miss Grand International ตลอด หนึ่ง ปีเต็ม ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก พร้อมร่วมรณรงค์แคมเปญยุติสงครามและความรุนแรงทุกรูปแบบ อันเป็นหัวใจหลักของเวที Miss Grand International ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ